วันนี้นะคะพัดจะมาแกะกล่องรีวิว iPad Pro นะคะ ปี สองพันยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นิ้วค่ะ แทนๆ ก็คือเพิ่งซื้อมานะคะ แล้วยังไม่ได้แกะเลย ก็เลยจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆดูนะว่า ตัวด้านในเนี่ยหลังจากที่เราซื้อสินค้ามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะโอเคเชียวこれかこれかなんだว้าว ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ด้านหลัง มีกล้องสองตัวนะ อันนี้เป็นสีเงินนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันก่อนนะว่าเขามีอะไรมาบ้าง ด้านในนะคะก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ อืม iPad Pro นะคะ เป็นคู่มือ มีสติกเกอร์มาด้วย มีสายชาร์จนะคะ มา สายชาร์จเนี่ยไม่ไม่เหมือนกับของ iPhone นะ
じゃない。
เดี๋ยวเรามาติดฟิล์มก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่พัดซื้อมานะ แล้วก็จะมาติดฟิล์มเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกดอะไรใช่ไหมล่ะ กลัวเป็นรอยไง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราทำความสะอาดก่อนนะโอเค เดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะคะ ต่อไปก็ใช้ผ้าแห้งนะคะ เมื่อกี้เป็นผ้าเปียกนะ นี่ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกทีนึง อันนี้พัดก็ทำตามความถนัดของตัวเองอะนะ จริงๆไม่มีความรู้อะไรเลย <laughs> ติดเอง ต่อไปใช้ตัวนี้นะ เป็นอุปกรณ์ช่วยนะคะ ฟิล์มกระจกนะคะ เราติดฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องดูเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นความจุอยู่ที่หน่วยความจำนะคะ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์นะคะ Hello เปลี่ยนภาษาก่อนเลยนะคะ หาภาษาไทยก่อนเลย ภาษาไทย จากนั้นเลือกประเทศที่เราอยู่นะ ญี่ปุ่นนะคะ นิฮง สวัสดี ให้เรานำ iPhone เครื่องเก่าของเรานะคะ เข้าใกล้กับ iPad เครื่องนี้นะคะ เพื่อลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ตั้งค่านะคะ iPad ของ iPhone ของเราก็จะขึ้นแบบนี้นะ กดดำเนินการนะคะ นี่นะคะ เราต้องเอากรอบวงกลมเนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้นี้ เข้ามา โอเค ระหว่าง iPhone ที่เราใช้อยู่เครื่องปัจจุบันกับ iPad นะคะ ก็คือขั้นตอนนี้เราต้องวางสองเครื่องนี้ไว้ใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้กำลังทำ Face ไอ ดี นะคะ ระบบจดจำใบหน้า โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็คือเชื่อมต่อกับ iPhone เครื่องเก่าของเรานะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชื่อชื่อ iPad เครื่องนี้นะคะ ความละเอียดของกล้องอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะ แล้วก็พอเราเปิดเครื่องมาปุ๊บ มีแบตเตอรี่ให้เราเลยนะคะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ซื้อมาเพื่อที่จะเอามาทำ YouTube โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะโหあんた私じゃないよ。
ハッピーバースデー。
ไม่私綺麗じゃないわ。
大丈夫。
なんで？ありがとう。あ、まだか。あなた、何これ。あなた、高いわ。
ไม่เอาค่ะ
เอา
อ่ะ
本当。
ใช่เป็นมากนะ
本当、私か。私もらいますか。
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
เอา